ไปละไปละเอ้ยฟิกโอ้ยเฮ้ยพี่พีชกระโดดฟิกโคตรตึงเรื่องกินผมอาจจะสู้พี่พีชอีทแหลกไม่ได้ แต่เรื่องเกมผมสู้ได้แน่นอนครับพี่พีช เรามาหนึ่งหนึ่งกันพี่
โอ
ด้วย Slimz skin ต้มยำกุ้ง
้ ท้าใช่ป่ะต่ออะไรพี่
ผมใส่ rune ศูนย์
อ่ะแน่พี่พี่รูนเต็มนะ
จับเลยพี่ rune เก้าสิบผม rune ศูนย์เราชื่อผมอย่างชอบเลยใจกุ้งอันนี้ skin ฟรีนะครับทุกคนนะเข้าเกมปุ๊บรับทันทีเลยนะครับผมโอ้ยโอ้ยเอาเอาละพอรู้ว่า rune ศูนย์ใส่ผมเลยนะใส่เลยนะปึ๊บโอ้ยโดนนะครับโดนนะครับอุ้ยโดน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 
โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโดนว่ะโดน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 
มาครับอุ้ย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 ไปละไปละไปละเอ้ยฟิกโอ้ยเฮ้ยพี่พีกระโดดฟิก โคตรตึงซึ่งปรับระบบมา
โอ๊ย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 
เอาละเอาละเอาละตีเหรอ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 เอาละผมได้เทมทีเด็ดละ พี่ไม่รอดแน่พี่พีท ปับปับปับโอ้ยเจ็บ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  เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดนลบโอ้ วิ reflex พี่ยังไวรุ่นอยู่นะ ฮึบโดนละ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 
โอ๊ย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 
เว้ยรูนน้อยกว่ารูนน้อยกว่า
เออเออว่ะอีน่าเออมันแรงกว่าว่ะรูนเราดีกว่า
เมื่อกี้เหมือนหันไปมองมีคนแอบอยู่ในหญ้านะ หรือพี่จะรู้ถึงพลังของดาบสายฟ้า ดาบสายฟ้า วัดเอามาผมตายก่อนนะ ตรงไม่ดีละ ตรงไม่ดีละ พี่พี่เดี๋ยวเพิ่งตีป้อมพี่ <laughs> ถอยป้อมอีกเดียวพี่แมนพี่แมน โอ้ตีป้อมเฉย
ว้ายขอบคุณมากเลยที่ต่อไต่รูนะ
ไม่น่าต่อรูนให้เลย
แต่ก็อย่าลืมฮะ skin Slimz Tom Yum Kung ได้ในเกม RoV ครับเข้าไปรับกันได้เลยนะครับฝากด้วยครับ skin ดีๆแบบนี้ฮะ
วู้